สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับส้มและช่อง Zodiac Lady ผู้หญิงดูดวงนะคะ วันนี้มาในบรรยากาศของการอยู่บ้านเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้ออกไปถ่ายคลิปที่ไหน วันนี้พาลูกชายมาแนะนำตัวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ถั่วดำ วันนี้นะคะส้มจะมาพูดถึงเรื่องของดาวพฤหัสย้ายค่ะ ดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะคะกำลังจะย้ายอีกแล้วนะคะ ในวันที่ 8 พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็อยู่ยาวจนถึงวันที่ 8 เมษายนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละราศีจะเป็นอย่างไร และท้ายคลิปนะคะส้มยังได้มีโอกาสทายดวงของเดือนพฤศจิกายนด้วยนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนหรือว่าลัคนามิถุนนะคะ ในวันที่ 8 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 8 เมษายนค่ะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะคะ จะเดินหน้าหรือเรียกได้ว่าย้ายราศีสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ค่ะ จะมีชีวิตทางด้านการงานและความรักที่ดีมากขึ้นค่ะ ในด้านของการงานนั้นจะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้ความสนับสนุนหรือว่ามีความเมตตาอุปถัมภ์เรานะคะ และโดดเด่นเป็นพิเศษ ในเรื่องของการต่างประเทศหรือว่าต่างภาษาค่ะ รวมถึงสื่อโซเชียลออนไลน์หรือว่างานเบื้องหลังด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ ความรักคนโสดจะมีคนดีๆเข้ามาจีบค่ะ ส่วนคนมีแฟนอยู่แล้วนะคะ สถานภาพจะมั่นคงและชัดเจนมากขึ้นค่ะ ถัดมาดวงประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมิถุนหรือว่าลัคนามิถุนนะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมิถุนจะค่อนข้างยุ่ง หรือมีเรื่องให้คิดมากเป็นพิเศษนะคะ ในครึ่งเดือนหลังอาจจะให้ระมัดระวังเล็กน้อยสำหรับเรื่องของการหงุดหงิดง่ายค่ะ การงานค่ะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ดังนั้นเดือนนี้นะคะ จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีมากขึ้นและเห็นภาพที่ชัดขึ้นค่ะ ความรักนะคะ ความสัมพันธ์ถือว่าดีขึ้นกว่าเดือนก่อนค่ะ การเงินค่ะ มีเงินพิเศษเข้ามา รวมถึงมีงานพิเศษเข้ามานะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ให้ระมัดระวังไว้เล็กน้อยสำหรับเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดค่ะ แต่ภาพรวมนะคะ ถือว่าดวงขยับดีขึ้นค่ะ ส้มก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีมิถุน หรือว่าลัคนาเมถุนแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ